สวัสดีครับคุณผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมหนุ่มไฝปัญญาปัญญากตัญญูนักร้องนักแต่งเพลงดีเจนักจัดรายการทีวีและวิทยุชื่อดัง และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรตราปัญญาปัญญาแจ๋ว ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับนักร้องสาว เมื่อสามสิบปีที่แล้ว เธอสวยเซ็กซี่ ได้ตำแหน่งสาวงามเมืองมะขามหวานและตำแหน่งพ่อขุนผาเมืองและอีกหลายๆตำแหน่งเธอคว้ามาครองทั้งหมด เธอมากด้วยความสามารถโดยเฉพาะน้ำเสียงและลีลาการเต้นของเธอทำให้คนหัวเราะคลายเครียดได้ อาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสรงาม ครูเพลงคนเก่งค้นพบในตัวเธอ มีอาชีพแม่ค้าขายลอตเตอรี่ตามตลาดนัด เธอพร้อมที่จะเป็นศิลปินเป็นดาวดวงใหม่แห่งวงการ ผมปัญญากตัญญูพร้อมกับอาจารย์ดอกรักดอกตะแบก จึงช่วยกันผลักดันให้เธอได้เป็นศิลปินเพื่อประดับวงการอีกคนหนึ่ง ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับเธอ เธอผู้นี้มีนามว่า ยายดอกตลาดแตก กับบทเพลงแจ้งเกิดของเธอ อยากรวยมาทางพีอยากเป็นหนี้ไปทางพูน จากปลายปากกาของครูเพลง อาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสรงาม จึงขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเป็นกำลังใจให้เธอสักครั้งสิครับ
ยายดอกตลาดแตกมาแล้ว อยากรวยไล่มาทั้งพีถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพ้น ใบนี้มีไว้แล้วใจคุณถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ แต่ติดมาทุกใบเลยจ้ารางวัลเลยจ้าหกล้านนะพี่สองตัวสามตัวหน้าหลังที่หนึ่งสองยังสามสี่ห้ามีซื้อแค่ใบเดียวแล้วไม่ต้องซื้อมากแล้วความลำบากนั้นที่ต้องแล่น งวดนี้เด่นดังหลายโตบ่ได้คุยโม้มอมเมาเลยนี่หลวงพ่อใบเลขยอดเสียนเจ้าแม่ตะเคียนพุทธภพหลายที่พ่อลูกบนรถพบพระเก่าแก่ถ้าคุณเชื่อแน่เอามาทางที่ ทั้งที อยากรวยไล่มาทั้งทีถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทั้งพูนใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ หรือจะเอาสามสิบล้านก็บอกมาค่ะอย่าได้รอรีหรือจะแบ่งคนละใบนี่คือจุดใหญ่จัดให้เด้อพี่ห้าร้อยแบงค์พันมีทอนจักเสียแต่อย่าทำเสียแบงค์ปลอมขอที สิบนิ้วก้มกราบที่ใจที่ฝากวางไว้กับมาร้อนตะรี โชคดีกันทุกคนนะร่ำรวยแล้วอย่าลืมเรากลุ่มนี้พวกเราเกิดมาหน้าที่คือให้งวดนี้บายบายงวดใหม่พบกันละอีกที อยากรวยไล่มาทั้งทีถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทั้งพื้นใบนี้มีไว้แล้วใจคุณถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ อยากรวยไล่มาทั้งทีถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทั้งพื้นใบนี้มีไว้แล้วใจคุณถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ หรือจะเอาสามสิบล้านก็บอกมากาอย่าได้รอรีหรือจะแบ่งคนละใบนี่คือจุดใหญ่จัดให้เด้อพี่ห้าร้อยแบงค์พันมีทอนจักเสียแต่อย่าทำเสียแบงค์ปลอมขอที สิบนิ้วก้มกราบที่ใจที่ฝากวางไว้กับมาร้อนตะรีโชคดีกันทุกตัวหน้าร่ำรวยแล้วอย่าลืมเรากลุ่มนี้พวกเราเกิดมาหน้าที่คือให้งวดนี้บายบายงวดใหม่พบกันละอีกที อยากรวยไล่มาทั้งทีถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทั้งพูน ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นต้องถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นต้องถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่